ว่าแล้วครับนักๆอยู่ไม่นะครับใครกินมั่งบอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปไง นี่นะครับ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร นี่นะครับนักร้องลูกทุ่ง พี่เป้าคนเดิมนะครับนี่พี่เป้านะครับพี่เป้า เว้ย วันนี้ไม่รู้ไปไหนนะมาตกปลาบ่ออิฐนะครับ นี่เลยนี่ครับหาดบ่ออิฐ ตอนนี้ก็กำลังทำแนวกันคืนอยู่นะยังไม่เสร็จตี วันนี้ลมแรงนะครับ ไม่รู้ยังใครออกเรือมั้ง น่าจะนุกเลยนะครับลมวันนี้ ก็วันนี้ไม่คิดอะไรมากครับมาตกชิวๆพายากุ้งตายมา ตกลูกปลานะครับเพื่อยังปลาจวดมั้ง ก็มาตามลุ้นกันดู ว่าจะมีปลาได้บ้างไหมนะสำหรับการตกปลาวันนี้นะครับ โอ้โห คลื่น คลื่นแรงมากครับวันนี้ ตรงนี้ยังเทกันนะ รำบายเลย แต่มาลองดูกันนะครับเนี่ยแรกนี่ เนี่ยกุ้งตายนะครับเบ็ด ประมาณเบอร์หกนะ ไป ไม่รู้ยังป่าทรายบางไม้นะแถวนี้ คลื่นแรงมากครับ ไปเลย โอ้โหครับเปียกเปียกครับ คลื่นแรงมากเลย ติดแล้วครับติดแล้วตัวแรก โอ้โห ปลาจวดกับตัวแรก ตัวแรกเป็นปลาจวดนะครับไม่ครับ ก็ได้อยู่นะ <laughs> ปลาจวดปลาจวด ลงเยอะกันต่อครับ หมายที่สอง เอาปลาไปไหวก่อนนะครับ ไม่ติดลาว เฮ้ยติดไหมวะอ๋อติดกับติดติด โอ้ย อ้าฮ่าปลาไส้ โอ้ยปลาไส้ตัวสวยเลยครับ ไม่ ปลาไส้ครับปลาไส้ หมายที่สองนะครับนี่ตีไปสองที่ได้สองตัวแล้วนะครับ จะได้ครับจะได้ โอ้ โหมาลาวครับ มาลาวครับตัวที่สาม สามหมายสามตัวเลย อ่า เอาลุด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  อ่าได้เลย โอ้เปียก มาลาวครับตัวที่สามปะจวดปะจวด ติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วปลาไส้นะครับ ปลาเมื่อปลาเมื่อไหนแล้วปลา โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ ปลาไส้ปลาไส้ เนี่ยของรอย โอ้ครับโอ้อย่าดินอย่าดินอ่า ตัวตัวตัว นี่นะครับปลาไส้สองตัวแล้ววันนี้ปลาไส้ อืมตัวสวยเลยตัวสวยเลย ยังเลย อ่า ตัวที่สามของวันนี้อุ้ยตัวเยอะๆไป เอ้ย อืมครับ ตัวที่สามของวันนี้แล้วปลาไส้ ไม่ ตัวสวยๆไป เอาล้น เนี่ยปลาไส้ ได้ครับปลาสวย นี่คือ ตัวตัวตัวสวยครับตัวสวยนี่ชูกองก่อนครับชูกองก่อน ไม่นะครับปลาจวด ของน้องตุ้มตู้ ยังได้ไหมปลายังได้ไหม เปียกแล้วครับเปียกแล้วทีนี้แน่ ตัวนี้โซ่อ่ะโอ้ยโซ่จังตัวนี้โอ้ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะโอ้ แม่เจ้า โอ้โหอ้าวเองก้าวรู้ก่อน โอ้ ว่าแล้วครับนักนักอยู่ไม่นะครับใครกินมั่งบอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปไง นี่นะครับ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ตัดไหมตัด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 เออ เราไม่เอานะครับ เราไม่อยากตายกัน ป้าบก็ให้ว่าแล้วว่าได้สู้จัง จะ นักกับตัวนี้นักตัวนี้เติบกับเติบโอ้โห อาการเหมือนตัวเอกเดียวเลย อย่าบอกนะว่าเปล่ากินด้วยอ่ะ โอ้ยตัวนี้ย้อยครับ ตัวนี้ย้อยว่าตัวเอกเดียว โอ้โห ว่าแล้วว่าแล้ว โอ้โหแม่เจ้ายิงย้อย
เย้ว่าเดิมเย้ว่าเดิม
คือล้นพล
ไม่มือเย้ว่าเดิม
ย้อยว่าเดิมลาป้าเป้าเลยจริง กาด ป้าเป้าไอ้ลาวไอ้ยะไม่ทันได้ท้ายชัดๆที่คาดบอล ตอนนี้ก็ใหญ่ไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปตกตรงไหนกันลาว อึ๊บ ไอ้ยะ